เฮ้ย ขับรถภาษาอะไรวะเนี่ย
เอ้า ร้อนเหรอ
ร้อนก็แย่แล้วพี่
ไปไปไปต่อไปเร็ว
เฮ้ยพี่งั้นรีบขับตามคันนั้นไปเลยคันดำนั้นนะพี่ พี่ขับให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
โอ้นี่ก็เร็วสุดแล้วเนี่ย
มันจะไม่ทันแล้วเนี่ยพี่
รถชนเหรอครับ
เฮ้ยพี่จอดเลยจอดเลยจอดข้างๆเลย จอดเลยจอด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  ถอยหลังหน่อยพี่ถอย
มีไร
นายทำชุดฉันเลอะอะ
ขอทานเหรอ
อะไรนะ
ชุดเธอมันก็ไม่น่าจะสะอาดตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะหากินวิธีนี้ไม่ work หรอก
พี่ครับเดี๋ยวออกรถเลยก็ได้ครับ
เอาไป เอาไปสิ รีบไปเลยพี่
เฮ้ย นี่เห็นจะไม่ขอทานจริงๆเหรอวะเนี่ย
ถ้าเราไม่เอาให้พี่ได้นะ พี่ไม่ติด
ไม่ได้พี่ เรื่องนี้มันต้องเคลียร์คนอย่างมันนี่ฆ่าได้อย่างไม่ได้ตามไปเลยพี่
เอางั้นเลยเหรอ
เอาเงี้ยแหละ
ไป